สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นเรื่องราวความรักในเดือนพฤษภาคมปี 2565 นั่นเองนะ และคลิปนี้เป็นของชาวราศีมีนค่ะ ชาวราศีมีนของอลิสคือท่านที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 14 เมษายนนะคะ ดังนั้นอลิสใช้วันเกิดแบบไทยดูแบบไทยใครดูแบบลัคนาราศีดูแบบตะวันตกลองปรับฟังปรับใช้กันดูนะว่าตรงกับอันไหนมากที่สุดในช่องของเราครอบครัวเดียวกันมันก็ต้องหาอันที่ตรงมากที่สุดใช่ไหมคะวันนี้ใช้ในตัวของ Cerelis Tarot ในการอ่านนะคะให้กับทุกคนเลยแบ่งคนโสดและคนมีคู่เป็นแต่ละ part เริ่มต้นที่คนโสดก่อนเลยจ้ะคนโสดพฤษภาคมยังไงซิยังไงซิ หยิบไพ่มาเนาะอย่างแรกขออ่านใจแล้วก็ดูแบบพฤติกรรมองค์รวมก่อนละกันชาวมีนเอง คิดน่าจะวุ่นวายเหมือนกันนะเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งความแบบวุ่นวายแต่ว่ามันเป็นความวุ่นวายที่คุณควบคุมได้นะเป็นความวุ่นวายที่คุณเองไม่ได้แบบว่ารู้สึกหงุดหงิดใจ อะไรขนาดนั้นอันนี้คือเรื่องทั่วๆไปคือไม่ว่าจะเป็นงานเรื่องชีวิตเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณรู้สึกว่ามันก็สามารถที่จะควบคุมได้แต่มันก็เยอะเหมือนกันนะบางทีก็ทำให้เราแบบปวดหัวไมเกรนกินบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ในส่วนของความรักเนี่ยถ้าให้มองนะคะความรักเนี่ยคุณ control ได้ไหมก็ยัง control ได้คือกลุ่มบางคนนะคะที่เป็นชาวราศีมีนที่อยากมีแฟนก็จะเริ่มลุยเริ่มแบบออกล่าแล้วแต่ถ้ากลุ่มบางกลุ่มที่เป็นมีนที่ยังไม่ได้พร้อมอยากจะมีความรักอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ คิดว่าความรักสำคัญอะไรมากเนี่ยเดือนนี้คือแบบจะ love yourself เลยค่ะคำนี้แล้วก็จะเป็นเรื่องของการอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับสังคมอะไรของตัวเองซะมากกว่าเลยทำให้ชาวมีนเองยังไม่ได้แบบว่าพร้อมนะคะในการที่เราจะแบบว่าเปิดความสัมพันธ์อะไรกับใครแต่ถามว่ามีคุยมีเจาะแจ๊ะคนที่มีคุยมีเจาะแจ๊ะก็จะได้แค่เจาะแจ๊ะเลยค่ะใครที่รู้สึกแอบชอบแล้วก็ต้องการใครสักคนอะไรแบบเนี้ยหรือว่าต้องการคนคนนั้นก็ต้องอยู่ในความคิดของคุณนะคุณกำลังควบคุมได้อยู่ว่าคิดถึงได้แค่ไหนเพราะว่าฉันมีเรื่องอื่นที่ฉันจะต้องจัดการเนาะ เสน่ห์ดึงดูดจ้าเสน่ห์ดึงดูดของชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมขอบอกเลยว่าเสน่ห์มาจากคำพูดพูดดีก็คือมีเสน่ห์พูดไม่ดีก็คือหมดเสน่ห์เหมือนกันนะคะคล้ายๆกับราศีอะไรที่ผ่านมานี่แหละอ่านคำนี้ไปเหมือนกันนะคะว่า ในส่วนของความรู้สึกเสน่ห์พอมันใช้ด้วยคำพูดคุณค่อยๆพูดแล้วคุณเป็นผู้ฟังที่ดีอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบมีจังหวะจะโคนมีความแบบคารมเป็นต่อรูปหล่อเป็นรองอะไรแบบนี้ค่ะเสน่ห์ก็จะดึงดูดหลายๆคนเข้ามานะคะหลากหลายรูปแบบด้วยนะคะไม่มีจำกัดนะว่าจะต้องแก่กว่าเด็กกว่าหรือว่าอะไรแต่เสน่ห์ตรงนี้สามารถใช้ได้กับหน้าที่การงานของตัวเองเสน่ห์คำพูดค่ะลองฝึกพูดคิดก่อนพูดแล้วลองดูว่าคำพูดที่เราพูดออกไปเนี่ยมันสมควรกับกาลเทศะอะไรตรงนั้นด้วยหรือเปล่าถ้าคุณแบบจัดการได้นะฉันว่าเลิศฉันว่าปังฉันว่าแบบคนเข้ามาแบบอาจจะเรียงรายมาให้เธอชี้หรือจิ้มเลยว่าเธอต้องการใครนะคะแต่ว่าเสน่ห์ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องนึงว่าคุณใช้ในหน้าที่การงานมันก็จะมองเป็นแค่งานถ้าคุณรู้สึกว่าตั้งใจจะคุยอะไรกับใครเนี่ยเดือนนี้นะใครเข้ามาหาราศีมีนนะยังไงก็ตกหลุมตกหลงเสน่ห์ชาวราศีมีนทั้งนั้นแหละนะคะแบบ ก็น่าอิจฉานะถือว่าติด top 3ในเรื่องของเสน่ห์ดึงดูดด้วยนะคะแล้วถ้าเดือนนี้หลักๆแล้วถ้าเราถามว่าจะแบบมีแบบเป็นตัวเป็นตนได้เลยแล้วแม่อะไรเงี้ยแบบอยากที่จะมีใครสักคนแล้วหรือรู้สึกว่าจะเจอใครสักทีให้มากระชุ่มกระชวยคิดว่ายังนะ มันเป็นเดือนที่ให้เราได้มารู้จักตัวเองมากขึ้นอีกแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเข้ามาพูดคุยแล้วทำให้เราเหมือนได้เรียนรู้จากคนตรงข้ามอ่ะอลิสรู้สึกว่าชาวราศีมีนยังไม่ได้พร้อมที่จะมีภาระอะไรมากเพราะว่าตอนนี้ภาระก็วุ่นวายแล้วนะถ้าเปิดแบบ2ใบติดกันอย่างนี้นะเป็นสิ่งที่ไพ่เขาอยากแนะนำอ่ะก็ยังรู้สึกว่ามันมีหลายเรื่องเกินไปที่ชาวราศีมีนจะต้องโฟกัสเว้นความรักไว้เป็นท้ายๆไปก่อนมันก็เป็นแค่อีกเดือนนึงที่คุณเองอ่ะเลือกการงานมากกว่าเลือกเงินมากกว่าเลือกครอบครัวมากกว่า เลือกเป้าหมายในชีวิตตัวเองมากกว่าก็แค่นั้นเองแล้วมันก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรคุณด้วยแล้วเป็นเดือนที่ดีของคุณด้วยสำหรับคนโสดเรื่องของโชคลาภเรื่องของการมากระตุ้นหรือว่าอย่างที่ลิบอกว่า connection มันเกิดจากการคำพูดของคุณยิ่งคุณพูดดีเป็นสีแก่ตัวด้วยนะพอพูดดีนะพอเกิดสีแก่ตัวปุ๊บมันจะเป็นทำให้ใครมองเห็นก็จะเมตตานะเป็น feel นั้นเลยคิดว่าไม่พูดเยอะถือว่าเป็นความอิจฉาหนึ่งละกันสำหรับชาวราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนะคะ คิดว่าไม่มีอะไรมากกว่าการที่ชาวราศีมีนตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองในเดือนนี้คุณจะเป็นอะไรก็ได้ คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดี ต่อตัวเองมากที่สุดแค่นั้นก็พอนะคะไปต่อสำหรับคนมีตัวละครกันบ้างนะตัวละครมีความสัมพันธ์งงๆอยู่ยังไม่พร้อมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขอให้ฟังด้วยนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมาที่ไพ่ได้ฟ้องคืออลิสเห็นว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น 2-3 เดือนเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ จริงๆก็รู้มันเป็นเรื่องปกติคือใช้คำว่าปกติก็ได้แต่ว่าชาวมีนอาจจะปกติแต่คุณแฟนอาจจะไม่ปกติเนาะมัน พูดยังไงดีเหมือนคุณบอกว่าฉันกิน ซีเรียลทุกๆวันนี่คือเรื่องปกติของฉันแต่พออีกวันนึงฉันอยากกินเป็นขนมปัง เฉยๆเลยนะแต่ฉันก็กินซีเรียลนะแต่มีขนมปังแทรกแล้วแฟนคุณก็รู้สึกว่า นั่นไม่ปกติแล้วไม่ผิดปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็เลยทำให้เกิดมีความแบบ พ่อแง่แม่งอนหรืออะไรที่ผ่านมาหรือความจุกจิกบางอย่างที่ทำให้ชาวราศีมีนอาจจะรู้สึกรำคาญใจนะกับตัวของคนรักอันนี้สำหรับคนที่แบบเป็นแฟนอะไรเลยนะสำหรับคนที่กำลังคุยอยู่กำลังดิวอยู่ก็มีกลิ่นแบบนี้เหมือนกันว่า หายไปไหนทำไมไม่สนใจเราไม่รักเราหรือเปล่าหรือว่าเราทำอะไรไม่ดีก็เกิดเป็นนักทำนายแล้วก็ทึกทักไปเองอะไรเยอะเหมือนกันสำหรับมีนที่มีตัวละครนะฝั่งของเขาก็มองว่า คือวันนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังลิเชื่อว่ามันแบบบางอย่างที่มีนทำก็ทำให้คนรักเนี่ยเขาทำแบบบางอย่างให้คุณรู้สึกไม่ดีเหมือนกันพูดแล้วยังงงเลยเนี่ยพูดแล้วงงเลยเนี่ยงงเลยกับมีนนะคะดังนั้นคุณเป็นอะไรคุณเป็นอะไรปัญหาก็คืองงค่ะ ปัญหาบางอย่างมันเหมือนแบบคุณไม่ได้ใช้หัวใจมองจริงๆอ่ะบางทีคุณมองด้วยการตัดสินด้วยสายตาทันทีทันใดก็เลยอาจจะทำให้มันดูเป็นการตัดสินแล้วสร้างบาดแผล สร้างเรื่องให้มันไปต่อลำบากอ่ะ ดังนั้นปัญหานี้ยังคาราคาซังอยู่ในช่วงพฤษภาคมนี้ด้วยนะชาวมีนเป็นธาตุน้ำด้วยถูกไหมคะพอเป็นธาตุน้ำเนี่ยอลิแค่รู้สึกว่าตอนนี้เหมือนคุณขังกักเก็บอะไรกับตัวเอง คิดมากคิดเล็กคิดน้อยเกินไปถ้าน้ำมันนิ่งเกินไปอะไรพวกนี้หรือว่าถูกกักขังมากๆไม่มีออกซิเจนไม่มีอะไรที่มันสามารถระบายได้มันก็น้ำเน่าได้นะดังนั้นอลิสอยากให้คุณแบบคลายใจตัวเองถ้ารู้สึกอึดอัดอะไรมากถอยอะไรออกมาก่อนแล้วก็ใช้หัวใจมองความรักความสัมพันธ์ใครที่ดิวอยู่คุยอยู่มีสิทธิ์เลยปัญหาคืออยู่ก็หายไปคุณอาจจะติดแตกหายไปเองหรือตัวของคนรักที่เป็นธาตุน้ำเหมือนกันก็สามารถที่จะหายไปเองได้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ แล้วมันจะชัดเจนได้ไหมสำหรับคู่เดทนะคะคู่เดทหรือคู่ที่กำลังดูใจกันอยู่อลิสพูดตรงๆยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในเดือนนี้แล้วก็ยังต้องเป็นการที่ คุยก่อนดูก่อน จัดการก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะกับเรื่องบางเรื่องที่ลิคิดว่าบางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องก็ต้องหัดปล่อยบ้างหรือเรื่องที่มันควรจะเป็นเรื่องเนี่ยก็หัดเคลียร์บ้างคิดแค่นั้นเลยเช่นเธอหายไปนานเนี่ยเธอรู้สึกว่ายังไม่พร้อมจะมีความรักหรือเปล่าหรือแม้แต่ตัวเราอะทบทวนแล้วเรายังไม่ได้พร้อมที่จะมีความรักหรือเปล่าไพ่เขาก็เลยแค่บอกมาว่าเดือนนี้ใครที่แบบว่าจะชัดเจนจะบอกว่าเป็นแฟนกันนะ พลังขับเคลื่อนถ้ามากพอใน 2-3 เดือนที่ผ่านมามันก็เป็นไปได้แค่บางคู่บางคนเท่านั้นด้วยนะแต่มีหลักๆแล้วใหญ่ๆเลยอะส่วนใหญ่แล้วจะคิดมากในเดือนนี้มากคิดแทนคนรักคิดแทนการกระทำของเขาทั้งหมดจนทำให้คุณไม่เป็นตัวเองแล้วก็แบบว่า เหมือนเจ็บง่ายอะเหมือนท้อง่ายเหมือนมีอารมณ์ง่าย ประมาณนั้นนะคะสุดท้ายดีกว่านะ สุดท้ายเขาตอบไว้ดีมากเลยนะคะไพ่ขึ้น The Lover ด้วยนะจริงๆแล้วความสัมผัสของไพ่ใบนี้ สำหรับคนมีคู่เองชาวมีน ความรักก็คือความรักคุณต้องเข้าใจนิยามของความรักของคุณและก็ของคนรักให้ดีด้วยเหมือนกัน เพราะบางอย่างคุณอาจจะรู้สึกว่าความรักคือการเสียสละ ส่วนคุณแฟนของคุณอาจจะคิดว่าความรักคือความทุ่มเท คือการดูแลอะไรอย่างเงี้ย ต้องคอยแบบ รายงานตลอดมันต้องอยู่ที่ว่านิยามความรักของคุณยังตรงกันอยู่ไหมยังเป็นเป้าหมายเดียวกันอยู่ไหมถ้ามันไม่ตรงแล้วเนี่ยมีอะไรที่เราจะปรับเข้าหากันได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยใช้หัวใจแล้วก็ใช้ความรักดูนะส่วนใครที่กำลังเดทกำลังแบบ something แล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนค่ะ อันนี้เชื่อว่าความรู้สึกมันสำคัญกว่า แบบตรรกะอะไรหลายๆอย่างนะเรื่องของความรักนะแค่เรื่องของความรักหัวใจมันก็ทำงานได้ว่าเราเองต้องการคนคนหนึ่งมาเป็นคู่ชีวิตคนคนหนึ่งมาเป็นแฟนมันแค่จะแก้เหงาของคุณหรือแก้ปมอะไรในใจคุณหรือเปล่า เพราะว่าถ้าใจคุณไม่ได้บริสุทธิ์ในการที่คุณจะได้อยากจะรักเขาจริงๆอยากจะดูแลเขาจริงๆอ่ะความรักนั้นมันก็ได้มาแล้วก็สูญเสียไปดังนั้นชาวมีนจ๋าเดือนนี้อาจจะต้อง ทบทวนตัวเองนิดนึงว่าตอนนี้เราพร้อมที่จะ เปิดใจและรักอย่างเต็มที่ แล้วสนุกกับความรักมันจริงๆหรือเปล่า มันเป็นเรื่องแค่นี้เลยนะคะชาวมีนอลิสไม่ได้พูดอะไรเยอะนอกเหนือจากการเป็นกำลังใจให้แล้วก็ เปิดหัวใจในการรับฟังนะคะมากกว่าดวงตาที่มันอาจจะแบบเจออะไรที่ถูก ทับซ้อนมากๆนะคะหลับตาและใช้หัวใจฟังให้ดีความรักคุณจะมั่นคงมากขึ้นใครที่อยากจะแบบเดทแล้วมันชัดเจนได้เร็วๆเลยนะนั่นแหละใช้ในตัวของ feeling ความรู้สึกความจริงใจความบริสุทธิ์ใจชาวมีนจะแบบมีเสน่ห์มาก มีเสน่ห์มากในเดือนนี้นะจ๊ะอ่ะเป็นว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่นะคะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามทุกๆช่องทางของอลิสได้แล้วมาเจอกันจ้า สวัสดีค่ะบ๊ายบาย